ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลวันนี้มาใส่บาตร
สวัสดีเช้านี้นะคะตักบาตรเช้ากับแม่อุ่น
ตักบาตร
ค่ะ
มาแล้วผู้หันไปผู้
อาสาธุสาธุข้าวข้าพเจ้าขาวเหมือนดังดกโบ ยกหุ่นโหถวายพระพุทธถวายพระธรรม
พระธรรมน้อมนำไป
น้อมนำตักบาตรพระสงฆ์ตรงต่อพระนิพพาน
จำได้แล้วนะคะ
คอยพบดวงแก้วขอให้แก้วจากกองมารคอยพบพระสิอานตการภายภาคหน้านี้เถิดสาธุ มาข้ากระถาเรื่องข้าวเร็วๆ ใส่บาตร
ค่ะยาย
โอ้ยไปส่งส่งคืน
ม่วนมาก
ขึ้นฮอดบ้านกกอกว่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้ว่าแปลก ไปยังยังยังมาขึ้นฮอดบ้านตัวเอง ไปสนุกสนานปานนั้นจ้ะ อืม
สวัสดียามเช้าค่ะ
เน้นเขาอ่านกระโจม
สวัสดีค่ะ
ฮะ
เน้นเขาอ่านกระโจม
จองเหรือ ก็ตอนไปก็ลุงขอได้เด้เนาะลุงพลไปได้เด้ ไปขอให้เพิ่นอัน ไปคุ้มครองรักษา
อืมมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้า
ไปเห็นภูเขาไปเห็น
เป็นอะไร
ไปเห็นอัน
ผาซ่อนแก้วได้เข้าไปไหม
นาไม่ได้ไปไป
ไปไม่ถึง
เขาลุงพลยายไปกับต้นอ้อ
อ๋อ
มาคนละรถ
คนละรถกัน
ยายไปนู่นเขาลินซานผุน
อ๋อเขาลิงซ่าน
อืม
อืม
ไป
สนุกมากเลย
ยายก็ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ยายก็ถ่ายคลิปให้ลงให้ดูเข้าไปดูดิ
อืม
มันนะงามแท้ ขึ้นสูงมากเลยเอารถอันนั้นขึ้นไป
อืม รถกระเช้า
รถมันมันเป็นรถขึ้นไปอยู่บ่แม่นกระเช้ามันมันเป็นรถ
อืม
แบบเร็วๆนะ
เขาลินซ่าน
อืม ถ่ายคลิปให้ออกไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ยายว่าดู
สวัสดียามเช้าค่ะพี่สีออนนะคะสวัสดี
เออพอดบอก
เออ
ค่ะนะสวัสดีพี่พี่
ไปพรให้ เอฟ ซี หน่อย ปีใหม่แล้ว
อืม
ฮอดปีใหม่เลย
นะคะ
ถ้ามันนี้ตาทำบุญตักบาตรไปแล้วก็
คริสต์มาสค่ะ
เอฟซีทุกคนเนาะอยู่ภายในประเทศอยู่ทั่วโลกเนาะ
คุณแม่แก้วหรือเปล่านะคะสุขสันต์คริสต์มาสค่ะ
ที่ดู สองอัน ป้าจำลองอันทายลุงพลนี่ก็ ความเจริญเด้อความเจ็บไม่ได้ความไข้มันมีเด้อสุขกายพลาใจเด้อ
อ่าแต่เมื่อวานนี้นะคะเด็กๆก็พักผ่อนแล้ว
เจ้าคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
ถ้าถ้าเป็นที่ต่างประเทศ
ไปหา <coughs> จะไปหาเงินก็ให้ได้มือกำไปหาค่ำก็ให้ได้มือกอบหอบกินหอบทาน
ก็เลย ทานข้าวร่วมกันนะคะกับครอบครัวสำหรับ
นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเบนฝ่ามือให้ได้แก้วมณีโสดโทษหายมีเฮมาผ่าน
แอดเบนนี่ ยังทำงานปกติ ที่
ม่านหายมีเฮมาเบดเด้อ
สามสิบเอ็ดนะคะส่งท้ายปีแล้วก็
นอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันเจ้าคิดต้องเงินก็ให้เงินไหลนองคิดตะท่องกระท่องไหลหนูคิดต้องเงินคำแก้วเขาลั่งไหลเข้ามาสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันเด้อ
ต้อนรับ วันที่หนึ่ง
คุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองเธออยู่ดีไม่แห้งอายุยืนร้อยเอ็ดพันภาษาทุกคนเด้อสาธุ
สาธุ ขอขอบคุณยายอุ่นนะคะ ปีใหม่แล้วขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศไทยจงจะมี
อืม ความสุขความเจริญ
จงมีความสุขความเจริญ คิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงิน ขอให้มีความสุขมากๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
ไม่เจ็บไม่จนก็
ป้าลอง
ขอบคุณค่ะ
พอแล้ว
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยว
สวัสดีค่ะ โอ้ ไปเที่ยวก็
สนุกไหม
สนุกทั้งไปแจกของไปเที่ยวด้วย
ได้ทำบุญด้วย
ได้ทำบุญด้วย
อ๋อเป็นยังไงที่นู่น
เสียดายแต่ย่าสิไม่ไปจักเถื่อค่ะ บอกว่าย่าสิทำไมไม่ไปจักที
ไปบ่ได้
เขาไปบ่ได้เขาเมา
เมาเพราะว่าเป็นยังไงบ้างบ้าน
มีคนเมารถอยู่เขาก็เอายาให้กินยาย
อ๋อ
บ่แพ้คนเมารถนะบ่แม่นแต่เจ้า อ๋อ โอ้ยเสียงดังแท้
อันนี้บ้านเขาเป็นยังไงบ้างไป
บ้านเขาก็หนาว
หนาวเย็นของเฮานี่แหละ
หนาวมากเหมือนเหมือนอยู่เมือง เหมือนอยู่เมืองนอกนี่ต้นไม้ต้นอะไรสูงๆแบบนั้นน่ะ
อ่า
เขาปลูกต้นอันที่อยู่เมืองนอกนะ
อ่
ต้น
ต้นอะไรอันสูงๆนะเออต้น
า
ต้นสนบอก
เออ
อ๋อ
เป็นแถวเป็นนั่นไปเลย สวย
อ่าสวยมากว่ะ
แต่ภูเขาก็ง่ายคือของเฮาบอก
อืม ภูชะภูเขาก็เหมือนเมืองเลยเป็นจอกจอกแจ๊กแจ๊กแบบนั้นนะ
อ๋อ
เป็นลักษณะแบบนั้นนะ
อ่าเป็นลักษณะวันนั้นแต่เป็นเขาเหมือนเรา
อ่า เออไม่ไม่ไม่เป็นเขาแบบนี้นะจะไม่เป็นเขาลูกใหญ่นะ
อืม
ลูกน้อยๆบอก
โอ้เขาเล็ก
เออเขาเป็นคือเพชรบูรณ์น่ะ
ๆอ๋อเพชรบูรณ์แหละ
คือเพชรบูรณ์แล้วก็เมืองเลยน่ะใกล้ๆกันน่ะเป็นเขาแบบนั้นน่ะ
อ๋อแบบแบบกัน เอาเป็นเขาเล็ก
เขาเขาของเขานะคล้ายๆน้ำบ้านกกตูมมีเขาแบบนั้นนะ
ๆอ๋อนี่น้อยนะ
ตรงที่ห้วยอันนั้นน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ห้วยนั่นล่ะเป็นเขาแบบนั้นล่ะ
โอ้หัวกระ
เป็นคือพวก
มันจะเป็น
แสนหัวกระแสน
ลีนี่บอก
เออ
เออเขาเล็กๆแต่แต่มันไม่มีไม่มีหินมีหินไหมมีอะไรไหม
เขาเล็กๆแต่มันมันเป็นเขาไป มี
อ๋อมี
เป็นเขาเป็นก้อนเป็นก้อนไปแบบนั้นนะเออ
อ๋อเป็นก้อนก็ปก
เป็นกระปอกกระแป๊กไปเนาะ
เออ แบบนั้นล่ะ
แต่ว่าเขาก็ทำสวนเนาะ
อืมเขาทำสวนเขาปลูกสตอรี่
เขาปลูกอะไรบ้านเขา อ๋อ
ปลูกข้าวโพด
อ๋อ
ข้าวโพดเอ่อ หัวอาหารนะ
อืม
เป็นแบบนั้นล่ะ
ปลูกข้าวโพดให้หัวอาหารอันให้ให้ให้อันนี้ปลูกข้าวโพดเป็นเป็นเออ
อ่า มันแห้งๆแล้วเขาไปเก็บนะ
ให้อาหารสัตว์เป็นปลูกให้เป็นอาหารสัตว์
อืมแต่ว่าที่ยายไปแจกของให้นักเรียนนะกันดารจริงๆ
อืม เหรอ
เสื้อผ้านักเรียนนี่เขาก็ไม่มีเนาะเขาก็ขาดขาดวินวินเขาก็ใส่ขึ้นมาร้องเพลงน่ะ
อื ม โอ
บางคน้ก็เอา เอาหนัง
อันนี้มัดไว้
กระตุดหักอยู่หัดข้อเท้าน่ะกลัวมันอันนี้ยายก็นึกถึงต้อนกูยังเล็กนี่ว่าว่ะ
อ๋อ โอ อืมใช่
มันเป็นแบบนั้นนะมันมันมันยังไม่ไปถึง
ตอนนั้นแหละที่เรายังเล็ก ตอนยังเล็กก็เป็นแบบนั้นแหละ
อืม
แต่ว่าไปตรงนั้นไลฟ์สดไม่ได้อะถ้าทำคลิปอย่างเดียว
ป้า
อ๋อเสียดาย
อืม
อืม
มากเลย
อืม
สัญญาณไม่ถึงเหรอคะ
เพราะว่าเห็นไหมตอนเรา
อืมมันไม่มี
ป้าลองตอนเรายังเล็กก็เหมือนกัน
มันมีอัน เออ
มีแค่สองชุดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถ้าฝนตกก็หนาวก็ไม่ได้ผิงไฟ
ใช่ก็ถูกแล้วที่ลุงที่เอฟ
อืม
ซี ลุงเขาให้ไปตรงนั้นถูกมากเลย
อ่
อืม
ถูกต้องแล้ว
า
แอดเบน
อืม
อืม
ก็ดีใจนะที่ได้ร่วม
เออ
ที่เขาที่เขาไม่ได้เลยเลยนะ
จริง
เฮ้อไม่ได้เลยเลยเขาเสื้อผ้าเขาก็ยังขาดเสื้อผ้าของเราที่
แล้วก็อันบ้านเขาก็หลังเล็กๆเลยวันเนาะ
อืม
บ้านเขาก็มันอยู่ในหุบเขาแล้วไกลในเมืองมากเลย
เอออยู่นะ
ถ้าเราขี่รถไปนี่ถ้าเป็นผู้สาวนะไม่กล้าล่ะ
อ๋อ
ไม่กล้า
อ๋
อืม
เก่งขนาดไหนก็ไม่กล้าไกล
อ ไกลเนาะ
ไม่เอา
อืม
เบิ่งแล้วมันขึ้นขึ้นภูดินนี่ก็แดงรถนี่ควันกุบเลยสิบคันรถไป มองไม่เห็นหุ่งจนเปิดไฟน่ะลุงน่ะ
อ๋อ
คิดดูสิ
อ๋อโอ
มันกัน้ดารขนาดไหนนั่นแหละ ยายก็บอกว่าไปถึงเพชรบูรณ์ เอฟ ซี ก็ยังนำไปด่าอยู่
เอ้าทำไม
เออ
ทำไมอ่ะ
นำไปด่าว่าฮะทำไมแหก
อ่า
เสด็จมา มาแจกถึงนี่แถวบ้านมึงก็เยอะแยะ เอาแถวบ้านเรามันพอช่วยได้ช่วยตัวเองได้นะ
อืม ใช่
เพราะว่า
อืม
เรามันมีสวนมันมีอะไรเนาะทางเขานี่ไม่มีเลยมีแต่
อืม เนินเขา
หญ้า
อืม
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 หลืบเขา
ลืบเขา
ไม่ปีที่แล้วเราก็ไปแจกไงบ้านกกตูมแล้วก็โคสูงแล้วก็โกนบุญไง
นั่นแหละยายถึง ยายนะมา
กกอกไงก็เราก็แจกอยู่นะ
มาหั่นนะยายขึ้นไลฟ์แล้วยายเขาก็มาว่ามาด่ายายยายก็
อืม
โอ้
จัดเลย
ปีที่แล้วเราก็จ่ายก็เหลืออยู่สามสี่ผืนก็ลุง
จัดเลย แม้เข้าใจพูดเขาจะไปทำที่ไหนก็บุญคือเก่า
อืม ได้
ใช
เขาไปตรง
ก็ไม่
่
นั้นนะถูกที่สุดเลย
ลืม
ลุงไปตรงนั้นนะถูกมากเลย
อืม อืม
เราคือเห็นลูกหลานเรานะเท่าบักเลนี่แหละแต่เขาก็ร้องเพลงเก่งเสื้อผ้าเขาก็ขาด
อ่าสมัยก่อน โอ
ยายก็หูถ้ายายหอบไปได้ยายก็
้
แต่ว่าฮั่นก็เหลือรถแล้ว
อ๋อ
เหลือมัน
รถ
ใช่
ไปไม่ได้
สิบคันนะเต็มหมดเลยอ่ะ
เต็มหมดเลยเนาะ
อืม
ไปแจกก็ดีใจนะ
อืม
ดีใจแทนเขาอยู่
เหมือนที่บ้านเราที่
อืม
เออ
ที่เราตำข้าวสมัยก่อนน่ะนะประลองแต่เราดังเล็กนะ
เออทำไมเป็นน้อยนั้น
เออค่อยก็นึกถึงตอนเฮาน้อยๆนะมีอย่างสติ๊ก
อ่าตอนเรายังน้อยนะ เราเราตุ้ม
เหมือนกันเรียเลยสมัยนั้นน่ะ
มันไม่มีท่าเนาะยายเนาะตุ้ม
อืม
อ่า
มุงตุ้มเพนเลยนี่